Cloud News
สวัสดีชาวโลก
สวัสดีชาวโลก ลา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 
โอ้โห ทำไมวันนี้คาวดี้ดูมีความสุขมากๆเลยล่ะเนี่ย แล้วเอาสติกเกอร์อะไรมาเนี่ย
<laughs> ก็ช่วงนี้ใกล้เป็นช่วงเทศกาลของชาวโลกที่คลาวดี้ชอบมากๆเลยล่ะ
อ๋อ เทศกาลกินอาหารของชาวโลกกันเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย นี่นี่เทศกาลแห่งความรักต่างหากคลาวเดน
จริงด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแห่งความรักนี่เอง อ๋อ แล้วนี่ก็สติกเกอร์รูปหัวใจนี่เอง
แล้วทุกคนเตรียมสติกเกอร์จะไปติดให้เพื่อนๆแล้วหรือยังคะ
ฮ่าฮ่า เราไปดูกันดีกว่าว่าช่วงเทศกาลแห่งความรักนี้ชาวโลกทำอะไรกันบ้าง
ไปเลยค่ะ
กล้องทะลุเมฆ
กล้องทะลุเมฆ
โอ้โห ส่องไปทางไหนก็มีแต่รูปหัวใจดีจริงๆเลย
ขอคลาวดี้ดูด้วยสิคะ คลาวดี้ชอบรูปหัวใจ <laughs> ว้าว
เอ๋ ตรงนั้นเขามีงานอะไรด้วยแหละ เอาขึ้นจอให้ทุกคนดูกันดีกว่าคาวดี้
ได้เลยค่ะคลาวเดน ช่วงเทศกาลแห่งความรักเนี่ย ข่าวที่คลาวดี้ชอบที่สุดก็คือ ข่าวการแต่งงานของคู่รักบนโลก มีทั้งแต่งงานแบบธรรมดา แบบใต้น้ำ และแบบบนอวกาศกันเลยค่ะ
อย่างประเทศไทยก็จะมีคนไปจดทะเบียนสมรสที่สำนักงานเขตกันเยอะมากๆ โดยแต่ละเขตก็จะจัดงานให้อย่างอบอุ่น แถมมีรางวัลให้คู่ที่มาจดทะเบียนสมรสอีกด้วยนะ
ส่วนเขตที่มีคนจะไปจดทะเบียนสมรสกันมากที่สุดก็คือ เขตบางรักนั่นเอง เพราะชื่อที่มีคำว่ารักอยู่ด้วยนั่นเอง น่ารักจังเลย
ส่วนถ้าไม่ใช่คู่รักกันก็มอบความรักให้แก่กันได้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปติดสติกเกอร์รูปหัวใจให้เพื่อนๆ หรือว่าจะเขียนการ์ดบอกรักให้คุณพ่อคุณแม่
ชาวโลกนี่ช่างคิดจริงๆ ถึงได้คิดวันแห่งความรัก เพื่อให้ทุกคนได้แสดงความรักต่อกันได้ ดีจริงๆเลยค่ะ
แล้ววันดีๆ อย่างวันแห่งความรักนี้ เริ่มต้นอย่างไร เราไปดูกันครับ
Valentine
ความเป็นมาของวันวาเลนไทน์นี้ต้องย้อนกลับไป หนึ่งพันห้าร้อย ปีในยุคของกรุงโรมกันเลยทีเดียวครับ
ในช่วงนั้นมีนักบุญชื่อวาเลนตินัส หรือที่รู้จักกันในนามนักบุญวาเลนไทน์ที่คอยทำพิธีแต่งงานให้กับคู่รักในกรุงโรม ทั้งๆที่มีกฎห้ามแต่งงานกันในช่วงนั้น
นักบุญวาเลนไทน์เสียชีวิตในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ซึ่งทุกคนก็เลยให้วันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงการจากไปของผู้ที่ให้ทุกคนได้รู้จักความรักและมิตรภาพอันบริสุทธิ์นั่นเองครับ
เลยกลายเป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักจนถึงทุกวันนี้นี่เองค่ะ การบอกรักไม่ว่าจะเป็นคำว่าฉันรักเธอของภาษาไทย
I love you ของภาษาอังกฤษ
สรังเฮโยของภาษาเกาหลี
เชื่อแตมของภาษาฝรั่งเศส
ไอชเตอิรุโยของภาษาญี่ปุ่น
บอไอนีของภาษาจีน
ไม่ว่าจะบอกรักด้วยภาษาอะไรก็มีความหมายเดียวกันค่ะ คือการมอบความรู้สึกดีๆ และมีความห่วงใยซึ่งกันและกัน
ถ้าคนทั้งโลกรักกัน รักสัตว์ และรักโลก โลกก็จะยิ่งน่าอยู่นะครับ
จริงๆ แล้วเราไม่ต้องบอกรักกันเฉพาะในวันวาเลนไทน์เท่านั้นหรอกนะคะ เราสามารถแสดงความรักต่อกันได้ทุกๆวันเลย
ใช่แล้วครับ วันนี้ก็อย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ และทุกคนที่เรารักด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมสนใจข่าวรอบๆตัวกันด้วยนะครับเพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ
เพราะมีความรู้อยู่ในทุกข่าวนะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ นี่ไง มีคนรักข่าวเด่นเต็มไปหมดเลย ดูสิข่าวดี ก็เขาถึงบอกไงว่า ความรักทำให้คนตาบอดเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วจะมองอะไรเห็นไหมคะเนี่ยคลาวเดน <laughs>